เดือดสนั่นค่ะ พม่าอวดดีสั่งห้ามสื่อทั่วโลกทำข่าวแผ่นดินไหว แต่ย้อนแย้งต้องการความช่วยเหลือค่ะ นี่นะคุณผู้ชมรัฐบาลพม่าค่ะ สั่งห้ามสื่อมวลชนต่างชาติเข้าพื้นที่รายงานข่าวสถานการณ์แผ่นดินไหว โดยอ้างนะคะว่ากำลังประสบปัญหาขาดแคลนที่พัก ไฟฟ้าดับขาดแคลนน้ำ ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงกว่า สองพันสี่ร้อย รายค่ะ โดยในวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ นายพลจัตวาซอมินตุน โฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาแล้วก็มีการแถลงนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีคำสั่งห้ามนักข่าวต่างชาติเข้าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ โดยให้เหตุผลว่ามีปัญหาเรื่องที่พักไฟฟ้าดับแล้วก็ขาดแคลนน้ำสำหรับรองรับผู้มาเยือนค่ะ โดยโฆษกนะคะเขากล่าวบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่นักข่าวต่างชาติจะเดินทางมา มาพักอาศัยหรือว่าเดินทางมาในพื้นที่เหล่านี้และรัฐบาลต้องการให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ โดยการสั่งห้ามผู้สื่อข่าวเข้าไปทำข่าว สร้างความกังวลเกี่ยวกับความโปร่งใสของรัฐบาลทหารพม่า เนื่องจากว่านักข่าวท้องถิ่นก็เผชิญกับข้อจำกัดอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว แล้วหลายฝ่ายเนี่ยยังกล่าวหาว่ารัฐบาลทหารกำลังขัดขวางความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ไม่ให้เข้าถึงบางพื้นที่ที่อยู่นอกการควบคุมของตนตั้งแต่การรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โค่นล้มรัฐบาลพลเรือนของนางองซานซูจี พม่าตกอยู่ในสภาวะสงครามกลางเมือง กับกลุ่มต่อต้านหลายฝ่าย ล่าสุดมีการรายงานว่ากองทัพพม่ายังคงเดินหน้าโจมตีทางอากาศในหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งความรุนแรงและก็ภัยพิบัติค่ะ ในขณะที่ประชาคมโลกนะคะเรียกร้องให้มีการเปิดทางให้สื่ออิสระแล้วก็เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์เข้าถึงพื้นที่ประสบภัยโดยไม่มีข้อจำกัด หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักทั่วประเทศพม่าแล้วสำนักข่าวนะคะพม่านาวเนี่ยก็รายงานบอกว่าการปราบปรามสื่อของรัฐบาลทหารเป็นสิ่งที่มีหลักฐานชัดเจน โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ไซซอแตงช่างภาพข่าวของสำนักข่าวดังถูกจับกุมขณะรายงานข่าวพายุไซโคลนโมคา และก็ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาคมและอุทกศาสตร์เมียนมาเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อวันศุกร์ได้เกิด อาฟเตอร์ช็อก แล้ว สามสิบหก ครั้ง โดยมีขนาดระหว่าง สองจุดแปด ถึง เจ็ดจุดห้า แมกนิจูด แผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองพันสี่ร้อย ราย บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อย ราย และก็สูญหายอีกกว่า สามร้อย รายศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือนอยู่ห่างจากเมืองมันทะเลเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศที่มีประชากรกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน ในขณะที่ก่อนหน้านี้ทางการได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินในหลายพื้นที่ รวมไปถึงเขตสกายมันทะเล มังกะเว รัฐฉานตอนเหนือ เนปิดอร์ และก็เขตพะโค นี่นะคะ เรียกว่าอะไรกันล่ะคะเนี่ยนะคะ ห้ามสื่อเข้าพื้นที่ ห้ามทีมช่วยเหลือไต้หวันเข้าพื้นที่ต่างหาก แล้วไหนบอกร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ ไม่รู้ว่าเขาไม่คุยกันหรือว่ายังไงนะคะ แต่การที่ออกมาประกาศสั่งห้ามสื่ออิสระอย่างนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าดูชมซะเลยค่ะ